สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ วันนี้จะมาหื้อดูกวางนะครับ ก๋านเช็คกวางนะครับ วิธีดูกวางแหมอย่างนึ่งนะครับ หื้อฮู้ว่ากวางเนี่ยเฮาจะจามได้หรือบ่จามได้อย่างใดนะครับ ตั๋วตางขวานะครับ ตั๋วนี้นะครับ อายุแก่กว่าตั๋วนี้นะครับ ตั๋วนี้อายุนักกว่าตั๋วนี้ แต่ไอ้ตั๋วนี้เนี่ย ดูสภาพนะครับ ดูความเร็วนะครับ ก็ ปึ๊บ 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 ก็แน่นะครับ มันเร็วนะครับ มันก็เร็วกว่า มันก็ <coughs> เร็วกว่าตั๋วนี้นะครับ ทั้งๆ ตี้แก่กว่านะครับ จริงๆ แล้วกวางเนี่ย อายุของมันเนี่ย มันสามารถเล่นได้ตลอดนะครับ เพราะเป๋น 2 เดือนก็เล่นได้ แต่เฮาต้องฮู้วิธีก๋านของมัน ฮู้วัฏจักรของมันหื้อได้นะครับ นี่ครับ ตั๋วนี้เนี่ย ดูครับ เนี่ย หนุ่มกว่านะครับ แต่มันบ่หมุน นี่คือมันบ่พร้อมนะครับ ถ้าเฮาไปเขเปิ้นเนี่ย ไปเขไปเล่นเปิ้นเนี่ย มันก็ก้านนะครับ ก็ก้าน ทั้งๆ ตี้หนุ่มกว่าตั๋วนี้ ไอ้ตั๋วนี้แก่กว่า ยังมาเร็ว อันนี้หนุ่ม ยังมาจ๊า บางเตื้อเฮากึ๊ดว่า เอ๊ะ มันแก่แล้วก้า จริงๆ แล้วบ่ใจ้นะครับ กวางมันจะมี <coughs> ช่วงอายุของมันนะครับ มันจะบ่พร้อมนะครับ เดี๋ยวมันก็ปิ๊กมาพร้อมอะนะครับ เลี้ยงอ้อยไว้นะครับ เลี้ยงอ้อยเลี้ยงหยังไว้ นี่ผมเอามาใส่กล่องนะครับ เพื่อที่จะมาทำหื้อดูนะครับ ว่าหื้อดูง่ายขึ้นนะครับ ว่ากวางเนี่ย มันมีพร้อม มันก็บ่พร้อมเนอะนะครับ ถ้ามันพร้อมครับ เนี่ย เฮาก็ดูนะครับ ความพร้อมของมันนะครับ เนี่ย บ่ใจ้ว่า เออ กวางมันเล่นได้เตื้อเดียว บ่ใจ้นะครับ กวางมันเลี้ยง แล้วบางเตื้อถ้ามัน หลังจากถ้ามันบ่ค่อยพร้อม เฮาก็ละไว้หื้อก่อน เดี๋ยวมันก็ปิ๊กมาพร้อมแหมนะครับนะ กวาง แต่ถ้ามันบ่พร้อมเนี่ย เฮาก็บ่ต้องมายุ่งกับมันเตื้อเนี่ยนะครับ มันอึดอัดอึดยากนะครับ เนี่ยมันก็ ดูฟังเสียงมันเนอะ เห็นก่อ เห็นก่อ เสียงก็บ่ได้นะ เห็นก่อ เนี่ย เหมือนกับกวางพักตั๋วนะครับ คือกวางเนี่ย มันก็จะเป๋นเนี่ย มันมีช่วงจ๋ำศีลของมัน มันก็ลงไปจ๋ำศีล เนี่ย มันก็มากิ๋น มันก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าหลังจากจ๋ำศีลเสร็จ มันก็ปิ๊กมา ออกจากศีล มันก็ไปอี้แหม นี่ เนี่ย ลึงล่ากระโจนได้แหมละ ซ่าได้ละ หลังจากซ่าได้สักวันสองวัน เดี๋ยวมันก็มาซ่าแหมะ มันก็จะเป๋นอี้แหมะ เนี่ย มันก็มาซ่า เดี๋ยวมันปิ๊กมาซ่าแหมะ มันก็ นะครับ มันก็วนไปเองครับ มันจะเป๋นวัฏจักรของกวางนะครับ วนลูป วนลูปไป เพราะว่าเป๋นรอบของมันเนาะ กวางมันจะมีรอบของมันนะครับ ฉะนั้นเฮาเล่นกวาง เฮาต้องฮู้ใจ๋กวางนะครับ ต้องฮู้จักว่ากวางเนี่ยมันมีช่วงอายุของมันเน่อ มันมีรอบของมันเน่อ นี่ครับ มันก็ อันนี้มันมีรอบของ รอบมันมาละ นี่นะครับเนาะ เนี่ย รอบของมันมาละ เนี่ย มันเลยได้นะ ไอ้ตัวนี้ นี่ อันนี้มันบ่ได้รอบของมันเตื้อเนี่ย มันตกรอบไปครับ มันหลุดรอบ ฮ้องหลุดรอบไป รอบมันมา นี่จนบ่ได้ ให้จนกับก้าน จามกับก้านนะครับ แต่ไอ้ตั๋วนี้บ่มีก้าน มา เนี่ยนะ มันก็ เนาะ มันฮ้องว่ามันพร้อม แบบนี้นะครับเนาะ เอาไปดูกวางของท่าน เอาไปเช็คกวางของท่าน เล่นกวางท่านนะครับ เครดิตนี่เป๋นของทองเบิ่ม กวางเพาะ ผมทำเพื่อที่จะหื้อทุกท่านเนี่ยได้ อันนี้ฮู้นะครับเนาะ นะ อย่างใดก็ฝากอุดหนุนด้วยเน่อ ทองเบิ่มนะครับเนาะ ฝากอุดหนุนทองเบิ่มด้วย ยังบ่เอา บ่เอาก็ขอปี๋ละตั๋วก็ยังดี <laughs> ครับเนี่ย นะครับ ความฮู้ล้วนๆ นะครับเนาะ ล้วนๆ เลย สวัสดีครับ